วันนี้ได้ lightsaber มาใหม่ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อืม ทำได้แค่นี้เองเหรอ อืม ทำอะไรได้อีก เอากลับได้ใช่ไหม ต่อได้ไหม ต่อไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ lightsaber กันเองครับ สวัสดีครับ Leo Thutchet นะครับ โอ้โห แสงแดด ครั้งนี้ก็แสบตา เดี๋ยวขอเดินไปก่อนครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ lightsaber แบบมียี่ห้อนะครับ มันดูธรรมดาเกินไปนะครับ มันมีฟังก์ชันแค่นี้ครับ แค่นี้นะอุ้ย แค่นี้เองครับ ซึ่งมันก็ดูธรรมดาเกินไปหน่อยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทำ lightsaber อันใหม่นะครับ อันนี้ก็ ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ
ขึ้นไปทำอะไรบนนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาลงมาวะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในบ้านมีท่อ พี วี ซี อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชัยนาทนะครับ นี่ใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ ตอนนี้ก็ใหญ่ไปนะครับ สิ่งที่เราต้องหานะครับก็คือท่อ พี วี ซี นะครับ ระหว่างที่เรากำลังหาท่อกันอยู่นะครับ เราก็ได้เจอกับอะไรบางอย่างนะครับ ชอปเปอร์มันเข้าไปยังไงนะ กำลังหาท่อ พี วี ซี ให้พี่โออยู่นะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีเลยนะครับเนี่ยดูท่อตรงนี้กันบ้างครับ ใช้ไม่ได้ท่อน้ำ พี วี ซี ใหญ่เกินไป ตรงนี้ก็ ใช้แล้วนะครับ ถ้าเราไปดึงออกมาเราอาจจะโดน แรงดันน้ำพุ่งไปดาวอังคารเลยครับ ล้อเล่นนะครับล้อเล่น ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่วง ลีโอขายมุก อายจังเลย ทำไมหรอ โดนล้อพาม ครับมุกโดนล้อเอาไปเล่นกันได้นะครับเนี่ยโดนล้อเนี่ย แล้วเราก็มาถึงคลัง พี วี ซี คลังท่อ พี วี ซี นะครับ เรามาดูกันว่าจะมีสักอันเนี่ยที่ใช้ได้ไหม อืม ก็จะมีพวกนี้นะครับ อันนี้ น่าจะทำดาบไคโลเรนได้นะครับ แต่ก็ทำไม่ได้ ก็จะมีพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดมาซะอย่างดีเลยทำไม่ได้อีกต่างหาก แล้วก็มีท่อต่างๆ เนี่ย ก็ยังหาอะไรที่ลงตัวไม่ได้นะครับ นะครับ ก็มีท่อซะยาวเลย ที่เราไปดูมานะครับ ดูจากข้างหลังดูจากตรงไหนนะครับ หาท่อได้เยอะเลยครับ แต่ยังหาท่อที่ลงตัวไม่ได้สักอันเลยครับ ก็ถ้ามันเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ เราก็มีความจำเป็นนะครับ ที่เราจะต้อง ออกไปซื้อท่อ พี วี ซี กันแล้วเลยครับ ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันใหม่แล้วนะครับ Leo ก็ได้ทำการเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะมาทำ lightsaber เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ก็คือการวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดทาบ lightsaber นะครับว่ามันต้องมีความยาวที่ลำแสงเท่าไหร่นะครับ ครับก็ทำตัวแรกเสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวต้นแบบ prototype นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลำแสงนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีข้อต่อที่จะตรงนี้จะเป็นที่จับนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำ lightsaber มาอีกอันนึงนะครับ เราก็จะเอา lightsaber มาต่อตรงนี้นะครับ จะได้เป็นเหมือนดาร์ธมอลนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ ได้ทำการสร้าง lightsaber เสร็จสองอันแล้วนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่จับนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวเชื่อมนะครับ ขอตัวเชื่อมหน่อยครับ เราก็นะครับจะเอาใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเอา lightsaber อีกอันหนึ่งนะครับ มา ต่อตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ พอเราเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะได้แบบนี้เลยครับ แล้วก็เชื่อมต่ออย่างนี้นะครับเวลาเราจะสู้เราก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ครับมันก็จะได้แบบนี้เลยครับ โอเคครับเรา อาจจะไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวถ้าแน่นเกินไปมันจะดึงออกยากนะครับ นี่ครับเราครับ อุ้ย ใส่ไปอย่างนี้เลย แล้วเราก็สู้กันครับ เราคิดว่าอันนี้แอบดูดีกว่าอันที่มียี่ห้อนะครับ แต่เราขอไม่บอกนะครับ ว่ามันคือยี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้ก็ดูแบบแข็งแรงทนทานนะครับ ไม่ต้องกลัวพังนะ ทุกคนนะครับก็สามารถทำเองได้นะครับ ดูนะครับ วัสดุก็หาไม่ยากเลยนะครับ ก็มีท่อ พี วี ซี นะครับ ร้านขายของทั่วไปก็น่าจะมีนะครับ เกี่ยวกับพวกการช่างก็น่าจะมีนะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้เลย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว Leo จะทำการ เอาเทปดำนะครับ เป็นเทปพันสายไฟนะครับ พันรอบตรงนี้นะครับ เพื่อให้มัน เอ่อเหนียวมือหน่อยนะครับ เอ๊ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการใส่สกอตเทปเป็นที่จับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการฉีดสเปรย์ในตัวต่ออันนี้นะครับโอเคครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการฉีดสเปรย์ที่ตัวเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วตัว lightsaber ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับภารกิจการสร้าง lightsaber ของเรานะครับ ก็ได้เสร็จแล้วนะครับ lightsaber นะครับก็สามารถเอามาต่อกันได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะควงได้นะครับ แล้วเราจะไปดูกันเลยครับว่า lightsaber นี้สามารถทำอะไรได้อีก เราไปดูกันเลย สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ Leo Thutchet ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ